วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่น้องเบย์ ให้โอกาสมาเยี่ยมชมบ้านใหม่สตูดิโอแล้วกันไม่ใช่บ้านเป็นสตูดิโอที่เขาจะ ทำขึ้นมาใหม่ในอนาคตนะครับนี่ครับสตูดิโอของ Bay Riffer หอยยอ
นะตรงนี้เลยนะ
Bay Riffer ได้เจอกันตัวเป็นๆแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม Bay Riffer ครับ
<laughs> เสีย
อ้าวก็นี่ตัวจริง
งเหมือนมาก เดี๋ยวยังไงพาชมสตูดิโอใหม่แบบคร่าวๆหน่อยอันนี้ยังไม่เสร็จอันนี้เป็นห้องครัวยังเป็นซากอยู่
มีซากห้องครัวมีตู้ไฟที่เพิ่งจะเดินระบบไฟเสร็จ ครับมีรูไว้ให้ผีโผล่มา
โอเคครับอันนี้มีรูปด้วยนะฮะอันนี้รูปนี้รูปใครครับเนี่ย
อัน นี้ ท่านศาสดา พี่ไม่รู้จักธรรมะกระตุกจิตกระชากใจเหรอ
ไม่รู้
เอ้ยพี่จีโร่ไม่ได้พี่เข้า YouTube search คำว่าอาจารย์แดง
เราจะเจอเป็นรูปนี้เลยเหรอ
แล้วพี่จะบรรลุธรรมฮะอันนี้ก็ห้องจริงๆก็จะเอาไว้ทำเป็นห้องนั่งเล่นตั้งจอแล้วทำเป็นโรงหนัง
อ๋อ
อย่างนี้
ห้องกำลังกระทัดรัดเลย
เก็บตังค์ก่อน
เสร็จง่ายอย่างเบงต้องเก็บตังค์อีกครับ
เก็บดิพี่มีได้ก็หมดได้
เราทัวร์แบบคร่าวๆนะครับเพราะว่ายังไม่เสร็จเลย
คร่าวๆอะ ยังไม่เสร็จอันนี้ถือว่าเป็น BIF Studio Behind the Scene The Making of คือว่าที่สตูดิโอผม
นี่
โต๊ะมาลงแล้ว
ก็คือปกติบ้านเบนี่คืออยู่บางแสนใช่ไหม
ใช่ครับผมอยู่บางแสน
อันนั้นเป็นบ้านเลยปะ
เป็นบ้านเลยอยู่กับลูก
ก็อันนี้คือจะแยกระหว่างบ้านกับที่ทำงานเลยเนาะ
เพราะลูกๆเริ่มโตแล้วผมต้องเอาสเปซที่ทำงานของผมที่นั่นให้เป็นสนามเด็กเล่นเป็นห้องส่วนตัวเขา ผมก็ต้องโยกบางอย่างมาที่นี่ อันนี้ก็ห้อง master
ก็กะมากินมานอนอยู่ที่นี่เลย
ที่ มันจะเป็นสตูดิโอที่นอนได้นิดหน่อยครับเอาไว้พักผ่อน
นี่เราออกมาข้างนอก สระน้ำตรงนี้คือมีอยู่แล้วหรือว่าทำขึ้นมาเองอ๋อมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับเป็นจากุซี่
อ๋อเป็นจากุซี่
แต่ตอนนี้มันจะเขอะมากเพราะว่าเขา built-in อยู่
ใช่
เดี๋ยวค่อยเคลียร์ฝุ่นเชิญห้องนี้ครับ
นี่ห้องเก็บของเล่น
ห้องเก็บของเล่น
โอ้ย
ที่มีของเล่นนิดหน่อย
คือพยายามจะขนมาใช่ไหม
ผมขนมาจากบางแสนนี่แค่ส่วนเดียวนะยังไม่ถึง 10%
ทำไมมีแฟนพี่อยู่ด้วยวะ
อ๋อเดี๋ยวพี่คนนี้ผมจีบก่อน
เอ้ย
ไม่ได้คูบามา
โอ้ยูยูฮากุโช
ผม
นี่แสดงว่าอายุเราก็ไม่ได้ต่างกันมากนะเนี่ย
ครับผม35พี่เท่าไหร่
40
โอ้ยต่างกันอยู่พี่ ผมเด็กกว่า5 ปี
นี่คือลายเซ็นของ
ลายเซ็นนักแสดงครับ
นักแสดงจริงตัวสีน้ำเงินนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปเจอที่ไหนอะญี่ปุ่น
ผมได้มาจากแจ๊บสตูดิโอครับพี่ชายให้มา
อ๋อเหรอฮะเนี่ยลายเซ็นเขานักแสดงจริงเลย
ใช่ครับ ของดี
คันนี้ขับบ่อยไหมอะเบ
ทุกวันครับ
ทุกวันเลยเหรอเป็น daily เลยเห รอ
Daily use เอาไปซื้อของเอาไปจ่ายตลาดเอาไปขนเฟอร์นิเจอร์เล็กๆที่ไม่ใหญ่มากนะผมเก็บของได้ข้างหน้าและหลัง
ก็ไม่คิดว่าจะได้มาสัมผัสกับ C8 ในไทยนะครับ
ไม่คิดว่าพี่จีโร่ชันจะมาถ่าย C8 ในไทยเหมือนกันครับ ช่องจากอเมริกา โอ้โหสุดเท่สุดยอด
ชีวิต Bay Riffer ในชลบุรี
ใช่ ผมก็ใช้คันนี้เป็น daily use
Daily เลยนะ
ใช่ครับ
มีขูดมีอะไรบ้างไหมถนนเมืองไทย
ถนนมีขูดใต้ท้องนิดนึง
ใต้ท้องเลยนะ
ครับ ตอนแรกยังไม่รู้ไงว่าแบบมันสูงประมาณไหนยังไม่คุ้น
อ่า
จริงๆมันกดยกหน้าได้กดตรงนี้
อ่าอ๋อมัน
มันจะสูงขึ้นอีกนิด
มากับรถอยู่แล้ว
เอาอันนี้เป็น 3LT ฮะเป็น option เสริม
อ๋อโอเค
ตัวท็อปตัวท็อป
อ่า เท่าไหร่เนี่ย Corvette C8 ในไทย
ผมได้มา 11.9
11.9
ได้ตอนที่โรงงานมันขาด supply
อ้าวเหรอฮะ
<laughs> ใช่ครับของน้อย แล้วเป็นพวงขวา
อ๋อเหรอเออ
ครับ
เพิ่งสังเกต
<laughs> ขับขวานะพี่
เออใช่ใช่เป็นขับขวา
Corvette บ้าเลยขับขวาใช่ไหมนี่เป็นเปิดประทุนหลังคาแข็ง
อ่าเป็นhardtop
ใช่ครับ เปิดประทุนไฟฟ้า
เคยเปิดบ้างไหม
โอ้ประจำพี่ ช่วงอากาศดีๆอย่างนี้นี่แจ่มเลย แต่ต้องให้เย็นๆหน่อยนะ
อ่า
อันนี้ยังแสบหนังหัวอยู่ ช่วงปลายๆจริงๆ Corvette C8 เปิดได้ทุกคันพี่มันมีสลักดึงออก
อ่าอ่าใช่ใช่
แต่ต้องยกด้วยมือ แต่อันนี้กดด้วยไฟฟ้า
อ๋อเป็น hardtop อันอื่นจะเป็นเหมือน Targa
เป็น Targa ต้องลงไปหยิบเอง
อ่า อ่าอันนี้ไฟฟ้าเลื่อนออก
รอเหมือนกัน แต่ก็จะมีปัญหาตอนฝนตก
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ถ้า Targa ใช่ไหมเวลาขับไปเปิดประทุนแล้วฝนตกทำไงก็ต้องจอดแล้วก็ลงไปหยิบหลังคามาใส่
จอด อ่าอันนี้ดีหน่อย
อันนี้ กดเลย
กดเลยจืดเลย
เสียตังค์เพิ่ม <laughs> option
ในไทยมี C8 เยอะไหม
ผมก็ไม่ค่อยเห็นบนถนนเท่าไหร่นะ แต่ก็ เห็นใน Facebook ว่ามีคนขับอยู่เหมือนกัน
อืม
ครับ
แล้วคันนี้คือซื้อที่ชลบุรีหรือว่ากรุงเทพ
ซื้อที่กรุงเทพฮะ
ซื้อที่กรุงเทพ
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่ค่อยมีที่ให้แรงหรอกถนนเมืองไทยก็อย่างที่เห็น
โอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยได้นั่งรถ Bay Riffer
โอ้เป็นเกียรติเช่นกันที่พี่จีโร่ชานมาถ่ายรถผมนะครับ ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกัน <laughs> ช่องจากอเมริกามา จีโร่ชานนี่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับแจ็คกี้ชานมา
เออฝรั่งบอกว่าเป็นญาติกันหรือเปล่า
ใช่ไหมมันต้องมีคนถาม
นามสกุลสะกดเหมือนกัน
ต้องมีคนถามแน่ๆเหรอ
เหมือนแซ่เราคล้ายๆกัน พี่มีเชื้อจีน
พี่ดู นี่ใครอะไร
ป๊อตป๊อต
ปอช
เอ้ยเอ้ยโย
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> เบทำช่อง YouTube เกี่ยวกับเกมนี้มากี่ปีแล้วนะครับ
ตั้งแต่2011ครับพี่
2011โอ้ก็นานแล้วเหมือนกันนะ
ใช่ ตั้งแต่ผมเรียนอยู่ปี2อะ
เริ่มตอนมหาลัยปี2
เริ่มตอนมหาลัยครับ
เฮ้ย ตอนนั้นนึกยังไงถึงแบบ ทำ YouTube เกี่ยวกับเกมขึ้นมาดีกว่า cast เกมพากย์เกมอะไรเงี้ย
ผมไม่ได้คิดเรื่องเงินเลยนะตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะได้ตังค์ <laughs> ผมทำเพราะเกรียนล้วนๆเลย
อ่า อ๋อเหรอ
ก็คือแบบอยากจะทำรายการ Metal Advice คือเป็นรายการเกี่ยวกับดนตรีอะทำล้อเพื่อนแค่นั้นเอง ล้อเพื่อนที่ฟัง
อ่า
emo แซวกันไปแซวกันมาผ่านวิดีโอ ทีนี้คนชอบผมก็ด้วยความที่เป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้วก็เลยอ่ะเอาเป็น Content ไว้ลงช่อง ก็เล่นเกมลงคนก็ขอ
อ่า
part 2 part 3ก็มาเรื่อยๆครับ
ใช้เวลานานไหมกว่าจะแบบติดลมบนอ่ะ
ติดลมบนเลยเหรอใช้คำว่าได้เงินก้อนแรกช่วงประมาณปี4ดีกว่าพี่ ได้เงินครั้งแรก
เริ่มปี2แต่ได้เงินครั้งแรกจาก YouTube คือปี4
ใช่ครับพี่ตอน
ก็ 2ปี
ก่อนหน้านี้คือฟรีมาตลอด
บอกได้ไหมว่าได้เท่าไหร่ก้อนแรก
1,500
1,500 บาท
1,500 บาทที่ยิ่งใหญ่มากพี่สำหรับเด็กมหาลัยคนหนึ่งแบบเอ้ยโอ้มีตังค์1,500แล้วซื้อเกมเล่นเองได้ละ
อ่า
เออไม่ต้องขอตังค์พ่อละ โคตร proud เลยพี่
เออ
ผมก็เลยทำต่อเพราะเอามาเวลาจะเล่นเกมอะไรก็ ทำงานแลกเอามาแล้วก็ซื้อเกมเล่น
อ่า แล้วก็คือหลังจาก1,500แล้วคือยอดเพิ่มขึ้นทุกเดือนทุกเดือนเลยป่ะ
มันก็ มันเยอะขึ้นเรื่อยๆจนน่ากลัวเลยพี่แบบตอนแรกมันหลักพันแล้วมันก็หลักหมื่น แล้วมันก็เยอะเพิ่ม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 ขึ้นมาจนมันดูแลครอบครัวได้มันก็เลยกลายเป็นอาชีพเลย
อืม
สรุปไอ้ที่เรียนมานี่แทบไม่ค่อยได้ใช้ครับ
<laughs> เรียนอะไรมาครับ
ผมเรียนบริหารธุรกิจระหว่างประเทศแล้วก็ภาษาครับภาษาศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษ
อ๋อเพราะว่าเห็นว่า คือส่วนใหญ่แล้วไอ้พวกที่ทำคลิปเกี่ยวกับเกมจะต้องเก่งภาษาเอาระดับหนึ่งเลยนะ
เราต้องฟังเข้าใจเพื่อที่จะถ่ายทอดออกไปฮะ
อ่าถึงว่าเพราะว่าภาค บางตอนผมดูเนี่ยคือภาคสดเลยนะ
อ๋อผมเคยเป็นล่ามด้วยพี่
แปลสดเลยอะ
ผมเคยเป็นล่ามในศาลด้วย
ว้ายะ
เพราะว่าหาตังค์ใช้นี่แหละตอนเรียน
เป็นล่ามในศาลด้วยนะไม่ธรรมดานะฮะ
ได้ทีละ2,000 2,000
คิดว่าอนาคตเนี่ยคือจะทำ YouTube อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆหรืออยากจะมี business อะไรเป็นของตัวเองไหมฮะ
ผมอยากเปิดธุรกิจ ผมอยากเปิดร้านอะไรสักอย่างอาจจะขายของเล่นขายเครื่องดนตรีหรืออะไรก็อย่างที่ผมชอบอะ
อ่า
ฮะอยากเป็นเจ้าของกิจการ แต่ไม่มีตังค์แค่นั้นเอง
เฮ้ย ระดับพี่เบ
นี่ได้มาก็ใช้ไปพี่ผมอะ
บอกไม่มีตังค์ตายแล้ว ถ้าคุณไม่มีนี่ใครจะมีคุณยอด sub คุณตั้ง6เท่าไหร่ 4 ล้านกว่า
โอ้ ไม่หรอกพี่
แล้วลงคลิปวันแบบทุกวันหรือว่า
<laughs> ช่วงนี้ แล้วแต่อารมณ์
อ๋อแล้วแต่ แต่ว่ามีไลฟ์นี่ไลฟ์ทุกคืน
ไลฟ์ ไลฟ์นี่ก็ไลฟ์เพื่อพูดคุยกับคนดู
อือฮึ
วันคืนเว้นคืน
ครับ
แต่ช่วงนี้ก็ขยันหน่อยครับช่วงปีใหม่คนอยู่บ้านเยอะก็อยู่เป็นเพื่อนเขาไลฟ์
ชอบแว่นมากเลย
<laughs> เห็นพี่ใส่ผมใส่บ้าง <laughs> จะได้ดูลึกลับ
เอออย่างพี่เนี่ยคือถ้าจะให้คนจำไม่ได้พี่ต้องถอดแว่นถอดหมวก
น่าค้นหา เหรอ
เออแล้วคน
พอเขาจำ
จะจำไม่ค่อยได้ คนจะไม่ค่อยเอะใจนอกจากแบบดูเราจริงๆเขาจะเริ่มเอ๊ะใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าใส่แว่นใส่หมวกเนี่ยแบบ
ภาพจำใช่เลย
เออใช่เลย
พี่จีโร่แน่นอน ภาพจำพี่ไปแล้ว
ไม่คิดว่าจะได้นั่ง 48 ในเมืองไทยวะเฮ้ย <laughs> อยู่อเมริกายังไม่ได้ไปนั่งเลย
เออ
มานั่งที่ไทย
มานั่งไกลเนาะ
นั่งไกลมาก
<laughs> ใกล้ๆบ้านก็มี
นั่งกับคนดังด้วย
งอ
<laughs>
คนดัง คนดังที่เขินคนดังอีกคนนึง
เฮ้ย เราก็ยอกันไปยอกันมา
ก็ตามช่องพี่อยู่
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมหลอกพี่มาถ่ายรายการได้นี่ผมภูมิใจแล้ว
โอ้ขอบคุณครับโอ้ยต้องขอบคุณเบนี่พี่ ขับมาจากกรุงเทพเลยเนี่ย
อย่างน้อยมีรถผมอยู่ในช่องพี่นี่ถือเป็นบุญแล้ว เป็นบุญเจ้าคันนี้แล้วผมไม่ขายคันนี้บอกเลย ไม่ขายมันจะต้องตายไปกับผมเลย ถ้าผมตายไปผมจะสิงอยู่ในห้องเครื่องรถคันนี้
จริงดิ
จริง
เสียงจะคำราม smooth กว่าเดิม
smooth กว่าเดิมคำรามเป็นเสียงว้ากอย่างนั้นเลย
ปกติชอบร้องเพลงปะ
ชอบครับผม
นั่นไง เคยไปร้องกับพี่แว่นปะ
เคยพี่แว่นก็เคยชวนผมไป
ใช่ไหมเหมือนเคยเห็นตอนช่วงพี่ทำช่องแรกๆ แล้วเห็นแบบ เอ๊ะ คนพวกนี้คือใครวะ
มนุษย์พวกนี้คือพวกอะไร
<laughs> สงสัยยังไงจริงๆนะ คนพวกนี้เขาเป็นใครในไทยวะทำไมแบบคนตามเยอะมายืนร้องเพลงวอกแวกวอกแวกคนก็ดูเต็มไปหมดอะไรเงี้ย
มันมีดีอะไรวะ
เออ ตอนนี้รู้แล้ว จอดตรงนี้เลยนะฮะ นี่คือร้านอะไรนะ
ร้านแม่ผ่องศรีครับ
ร้านแม่ผ่องศรีนะ
อุ้ยนี่เราโปรโมทฟรีเลยเนี่ย แม่ผ่องศรีล่าสุดที่มากินรู้สึกว่าคนที่เป็นพนักงานเขามาทักผมเพราะเขาจะดูช่องผมนะ
อ๋อ
แต่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับอันนี้พามาเพราะอร่อย
อ่า ใช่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 เฮ้ย โอ้โห แม่มีกล้อง
อ๋อใช่กระจกหลังเป็นกล้อง
กระจกหลังเป็นกล้องเลย เอ้ย มันมากับรถอย่างนี้อยู่แล้วป่ะ
มางี้เลยพี่แต่ถ้าเกิดเปิดประทุนปุ๊บมันจะกลายเป็นกระจกธรรมดา
จริงดิ อ๋อ นี่ก็คือรถ Corvette C8 ของ Bay Riffer ขับ daily เลยนะเขาบอก เฮ้ยเฮ้ย ลืมถามว่าเบ
ครับพี่
เต็มถังน้ำมันเท่าไหร่เนี่ย
เต็มถังน้ำมัน 2,800 บาทนะ
2,800 บาท เติมอะไรครับ
เติม 95 ถ้าเกิดเป็นปั๊มเชลก็ V Power
95 เบนซิน
เบนซิน 95
เบนซิน 95
ใช่ครับจะเติมแก๊สโซฮอล์ก็ได้แต่ว่าเร่งแล้วมันกระตุกกระตุก
นั่นแหละ
ผมก็เลยไม่เอาผมเติมแค่เชลเสือดาวหอยเสือดาว
เดี๋ยว 2,800 บาท แล้วขับได้กี่วัน
ขับได้ สัปดาห์หนึ่ง
สัปดาห์หนึ่ง
เพราะผมไปไหนไม่ค่อยไกลพี่แค่นี้เอง11 โลลิตร
อ๋อ อ๋อก็ ไม่แย่นะสำหรับรถ ประมาณนี้
ก็ถ้ามันวิ่งช้าๆมันทำงานแค่4สูบเองพี่
ใช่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 นี่ความอัจฉริยะของไอ้กัน
ใช่ครับเวลาเราอัดมันถึงจะทำงาน8สูบ มันไม่ได้
ใช่
V8 full time ไงมันเลยไม่เปลือง
เคยซัดไหม
เคยพี่ประจำเลย
ชอบไหมชอบไหม
ชอบครับ
หลงไหลใน V8 อยู่แล้ว
หลงไหลผมชอบเครื่องใหญ่ๆ
อ่า
ชอบรถอเมริกันถ้าเกิดผมจะซื้ออีกคันก็คงจะเป็น Dodge หรือไม่ก็ Mustang เครื่องใหญ่
อ่า
ครับ
มาแต่งตัวใหม่ออกแล้วนะที่นู่นอ่ะโฉมใหม่อ่ะโฉมใหม่
แต่งตัวใหม่
ที่นี่
ไม่ชอบ
ไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบผมชอบตัวเก่ามากกว่า
มันเยอะไป อ๋อ
แต่ผมยังไม่มี JDM ที่บ้านเลย อยากได้ GTO อยู่
โอ้
พี่พอจะมีวาร์ปไหม
GTO เหรอ
ผมหา GTO 3000 GT อยู่อะ
หายาก
หาในไทยไม่ได้ผมมีตังค์แต่ผมซื้อไม่ได้เลยอะ
หายากหายาก
ไม่ค่อยมีใครขาย
แล้วมันซ่อมยากด้วยคนไม่ค่อยเล่นกัน
อยากโดน ซาดิส
นะฮะ แม่ผ่องศรีลูกเบมีทั้งหมดกี่คนครับ
ผมมีลูก2คน
สองคนเป็นผู้ชายหมด
ครับชายหญิง
ชายและหญิง
คนโตเป็นผู้ชายคนเล็กผู้หญิงชื่อเลจิน่า
คนโตกี่ขวบครับ
คนโต7ขวบ
7 ขวบ
ครับ
คนเล็กอ่ะ
คนเล็ก3ขวบ
3 ขวบกำลังน่ารักเลยกำลังแบบว่าจอแจจอแจพูด หวานหวาน
ใช่ครับกำลังร้องเพลงเลยช่วงนี้
หลงไหมหลงลูกบ้างไหม
โอ้ยหลงมาก <laughs> เท่าไหร่ก็ยอม
ใช่จริงเหรอ
ยอมหมดเลย อะไรที่ไม่ใช่ตัวเองผมทำมาหมดแล้ว
น่ารักจริงๆ
<laughs>
เคยไหมแบบว่าเราทำช่อง cast เกม
ครับ
แล้วแบบลูกมานั่งดูเงี้ย
ผมห้าม
ห้าม
ไมโก้ถ้าเปิด YouTube เจอช่องพ่ออย่าดู แม่ลงโทษเลยนะแม่ห้ามเลยใช่ครับผมให้เขาห้ามเลย
เอาจริงเหรอ เพราะอะไรครับ
ผมพูดกับเพื่อนมันเป็นคำที่ไม่สุภาพไม่ได้จะโลกสวยหรืออะไรแต่ว่ายังไม่ถึงวัยแต่เดี๋ยวไมโก้เขาอายุเท่าๆสัก15
อ๋อ อ่า
16นี่ค่อยพูด
อุ้ยเก๊กฮวยที่นี่ให้เยอะมากเลยอ่ะ
เก๊กฮวยเก๊กฮวย
เอาเลยครับคุณเบย์ครับ
ครับ
โอ้โห
ต้องชนแล้ว
แก้วเบลเลอร์ไอ
อ๋อ
อันนี้เก๊กฮวยนะเก๊กฮวยจริงๆไม่มันไม่มีฟองดู
YouTube มันจะเข้าใจเป็นเบียร์ป่ะเนี่ย นี่ เก๊กฮวยนะเว้ย
เก๊กฮวยจริงๆ
อ่ะดูใกล้ๆดูใกล้ๆไม่มีฟองเห็นป่ะ
ไม่มีฟองไม่มีฟอง
เปิดจากรีโมทเลย
เฮ้ย ไม่ต้องยกเองด้วยฮะ อากาศดีแล้วเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้กำลังดี ไม่ร้อนเกิน ใส่แว่นกันแดดตัดกินลมก็เปิดแม่ง
ไอ้ยะ
อุ้ยร้อนจังทำไงเปิดแอร์
อ้าว
เครื่องติด
สตาร์ทแล้ว
สตาร์ทเครื่อง
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
<laughs> ใช้ไดเกียร์เอ้ย <laughs>
ขับรถดีๆครับเบ
ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีที่รู้จักครับพี่
ครับผม
ขอกอดที <laughs>
ดีใจได้เจอตัวจริง
เจอกันที่เท็กซัส
โอเค ขับรถระวังเนอะ แม่ อยู่อเมริกาไม่ได้นั่ง C8 มาที่ได้นั่งเฉย เดี๋ยวถาม GTO ให้นะ
ได้เลยพี่ฝากด้วยครับ อยากได้โคตร
ตอนนี้อยู่ที่เขาเขียวครับ เขามีงานคอนเสิร์ตด้วย ทางเข้าที่จะมาถึงตรงเนี้ยโคตรเปี่ยว ตอนแรกนึกว่ามาผิด สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงๆวันเนี้ยที่มาเนี่ยเป็นเพราะว่าพี่บูลิน
ไม่ไร้ค่า เปลี่ยนใจรักใครคนใหม่ ยังง่ายกว่า ที่ไหนจะยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอน ที่เธออย่าเพิ่งไป
เป็นงานคอนเสิร์ตที่ชิลมากๆ แล้วก็ สามารถใกล้ชิดกับผู้ชมได้ด้วยนะ มานี่ เนี่ยแฟนตัวยงเลย
ใช่ค่ะ
ไปเข้าไปคุยกับพี่เขา เข้าไปเลย ให้ใกล้ชิดแบบสุดๆแล้วอ่ะเป็นโอกาสของแกแล้วในฐานะที่วันนี้มาเป็น manager ส่วนตัวพี่ แต่ไม่มีค่าจ้างนะนี่คือค่าจ้าง
เป็นเกียรติมากค่ะ ยอมทำฟรีทุกอย่าง
มาแล้วเพชรมาแล้ว
หนูเขิน
เพชรเขิน สวัสดีครับพวกพี่ๆสวัสดีครับ
แฟนรายการเขาครับ
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โลครับ
ขอบคุณครับ
ดังมากที่อยู่อเมริกาแล้วเขา
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ไม่ดังเท่าพวกพี่หรอกครับ พี่ผมมี FC พี่แบบปลื้มพี่แบบสุดๆเลยมานี่เลยฮะ มานี่เลยฮะ มีอะไรจะพูดกับพี่เขาเปล่า
ติดตามมาตั้งใช่ติดตามเรื่อง
อย่าเขิน
ไม่ใช่เจนุ่นเนี่ย
ไม่ใช่เจนุ่น
พี่ดังนี่แฟนพันธุ์แท้เลยนะแท้เลย แฟนพี่ซีโร่เลย
ค่ะแต่
สังเกตหนึ่งอย่างนะฮะ คนอเมริกานะครับจะแต่งตัวแบบนี้นะครับ
ใช่
แล้วคนไทยจะแต่งอย่างนี้ครับ
คือเขาชินแล้วไง
เขาชินก็ดูเรา
อันนี้เรา
นี่หนาวแรกตื่นเต้นปีนี้โอ้ยหนาวแล้วเว้ย
คนเชียงใหม่
รีบหยิบเสื้อหนาวมาเลยฮะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่แต่
เมืองตัว
เป็นคนน่านเจ้า
คนน่าน
คนน่านเนี่ยระเบิดเราไปเที่ยว
นั่นไงนั่นไง
เพชรได้โอกาสคุยใหญ่เลย ดีใจใหญ่
ตอนนี้ทำไม่เป็นแล้วนะ
ได้คุยเป็นการส่วนตัว
ทำช่วงโควิด
ถูกใจเขาอะ
ซื้อแล้วก็เปิด
ขอบคุณครับ ไปเล่นคอนเสิร์ตที่อเมริกาไหมพี่
อยากไปมากครับ เคยไป10 กว่าปีชอบมากไป เราไป LA นะฮะ จำได้ ชิคาโก ซานฟราน DC นิวยอร์กแล้วกลับมา LA อีกรอบหนึ่ง แล้วก็แม่แมวจะเป็นแบบคนไทยที่อยู่ LA เป็นเจ้าแม่แล้วก็เขาพาไปที่ลาสเวกัส1วันชิลมาก แต่ร้อนสุดๆ นั่งรถน่าจะนั่งรถไปประมาณ5ชั่วโมงกว่าใช่ไหม5-6 ชั่วโมง ชิลมากแวะตามทางแบบโอ้ชิลมาก
ดูทะเลทรายเป็นวิว
ชิลครับเรารู้สึกคือพอมันต่างประเทศอ่ะ มันก็ตื่นตาตื่นใจเนี่ย
ครับ
เมื่อ10น่าจะ10กว่าปีที่แล้วนะไปอเมริกาโคตรดีมาก อยากไปอีกสักครั้งอเมริกาทัวร์คอนเสิร์ตอเมริกาสักครั้งหนึ่งครับ
เจ้าของร้าน
ฝากด้วยนะครับ อยาก EDC นะครับรับรองเล่นให้ขาดใจเลยครับ EDC นะครับขอบคุณมากฝกด้วยะ
ร้านไหนร้านไหนอยากก็ติดต่อมาได้นะครับ
ได้นะครับ ได้ครับ
ขอบคุณครับ เรามาเจอกันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่
ที่ไหน
งานอะไรนะ
เอ้า
แคมปิ้งอะไรสักอย่างที่เขาเขียวค่ะทุกคนเป็นงานที่ 2 ของวันนี้ค่ะ
แล้วมาคนเดียวเหรอวันเนี้ย
ใช่ วันนี้มาคนเดียวเพราะว่าเพื่อนติดภารกิจติดคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดค่ะ
อ๋อ ไปเต้นให้พี่เบิร์ด
วันนี้ก็เลยเต้นแทนเพื่อนด้วย
คนเดียวเลยบนเวทีไม่มีคนอื่นมาแทนด้วย
ใช่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน
สู้ๆ นี่เขาเป็น backup ให้พี่แหลมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เล่นเล่นตำแหน่งอะไรครับ
เล่นตีกลองครับ
ตีกลอง
ครับผม
แต่มายืนฟังพี่บุรินทร์
ชอบมากครับ
อยากเจอ
หาดูยากครับ
โอ้ยจริงเหรอ ยังไม่เคยเจอกันเลยเหรอ
ไม่เคย
ไม่เคยขึ้นคอนเสิร์ตพร้อมกับแก
ใช่ไม่เคยครับครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลย
ดีใจที่ได้เจอพี่จีโร่ด้วยครับผม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือมือกลอง
สวัสดีครับ
วงพี่บุรินทร์
ใช่ครับ
คือพี่บุรินทร์เขาบังคับใส่สูทนะครับ
ก็ใช่ครับ
ได้ดู
ใส่สูทนะ
ผมมาตามสัญญาแล้วนะพี่นะ
มาตามสัญญานะฮะเพราะว่าคุยกับจีโร่ครั้งที่แล้วจีโร่ไปงานผิดเพราะผู้จัดการผมนะฮะ วันนี้เลยนัดมาที่ Moonlight Camping นะฮะก็ขอบคุณจีโร่มากอันนี้เป็นยูทูบเบอร์พันล้านนะฮะ
โอ้ยสวัสดีพี่
ขอบคุณจีโร่มากๆที่ตามมาหาผม 2 วันเลย ขอบคุณมากๆแล้ววันนี้ผมอยู่กับน้องชายที่ผมรักนะฮะพี่แหลมนะ
เราเจอกันอีกแล้ว
พี่แหลมนะฮะพี่แหลม
โอ้โหสุดยอด
ดีใจขอบคุณที่มาฮะสนุกไหมฮะวันนี้
สนุกพี่เล่นสดมันกว่ารอบที่แล้วเยอะเลย
เพราะว่าเล่นไม่ค่อยสดเวลาเล่นดิบฮะ ขอบคุณทุกคนนะฮะ
ครับผม
Love you all man.
กลับละกลับละ พอละ ไอ้เพชรข้างละ มันบอกมันจะไม่อาบน้ำเพราะว่าพี่บูรินกอดมัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กด follow subscribe
ให้ใคร
ให้พี่เชโลค่ะเชโลชัน channel